โอ้เบิกปลาเนี่ย เบิกปลาค่ะท่านผู้ชมเบิกปลาเบิกปลาเบิกค่ะ เบิกปลาค่ะ โอ้เจม เบ็ดตะซื้อปอเด็ดใส่ปากปอเบิกปลา เบิกปลาค่ะเบิกปลา
พ่อมันกี่ละ แม่งทำไมละ
ฮะ เราต้องเทาะไปเรื่อยๆเนาะกาละมังอยู่พูดแล้วกาละมัง
แป้งเดอะเลยกัน
แบะนะแซงกับตู้นะก็นะ
ไว้มันห้างเวเซ็งเลยนะ เซ็งเกินเลย
เซ็งไม่เดี๋ยวตัวเนาะมันโดนหรอ
โอ้เรื่อยๆพูดได้พูดไอ้ตัวทำไมเนี่ย
ก็เละโตอยู่เลยตัว
นี่ล่ะว่านะจะพูดนะ
ตะเบออะไรเบอตัวฮะ กลางคืนเข้าบ่ลักเบยกลางคืนบ่เฮ้ย
เซ็ง
โย่
พวกแม่นะ แม่เร่งตัวเซ็ง
อันลงอุ้ยบังปลาค่ะมันลงหมดอันนั้นหรือบ่ลงหมดคู่แยงคู่ด่างบ่ หรือว่าลงเฉพาะบาง
แม่
แยง
แม่
โอ้บังปลาค่ะ
เป๊ะเฮียในหลังเฮียจนที่30ตัวละ
โอ้จนสิ้นเดือนเลย
เอาไปติดเอาไหน ตรงไหน มันกระมังนะ
โอ้กาละมัง
ระวังที่ไหน
โอเค มา
ออกเลยอ่ะ
โอ้
เบิกปลาค่ะ
นี่แน่
อายุอยู่นี่นะกันนะเด้อ
นี่นะโอ้แม่อีก้แล้วสบู่ละ
โอ ปลางามเอางามเอาเท่เท่เท่
ช่วยเลือกสบู่อีกสบู่
โอ้
ไอ้เจียละเด็กปูก็บุญมักแล้วก็ละชวนแล้วโมยังก็
ปลาเค็งมันอะไรเนาะยามนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
นี่เซ็งดิ
อ้าวเนี่ยลงมาอีกแต่ชื่อนี่อีกนะ ถ้าเมะจะลวก เนาะ
หมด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 
โอ้มโด
กลับมานะ เนาะมาเลย
นี่นี่เด้อไปแพงนะเออเครียดไปตัว
เมียอีละ
มาซะไง
อะไรอ่ะ
น้ำแห้งขนาดค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่น้ำนี่ ว่าหันน้ำตก โอ้น้ำ ด่างกระด่างใหญ่ขนาดค่ะด่างนี่ ด่างใหญ่ขนาดราคาด่างนี่สุดยอดเลย เบิ่งค่ะด่างใหญ่ขนาดเลย พากันเมื่อแล้วค่ะพากันเมื่อแล้วค่ะ พากันเมื่อแล้วได้ปลาแล้วสิเมื่อมกค่ะท่านผู้ชม เมื่อค่ะย่างเมื่อแล้วได้ปลาแล้วเมื่อมกค่ะได้ปลาแล้ว เสียเมื่อนี่ป้าอะ เสียเมื่อกุสมานนี่ป้า นี่ค่ะ <laughs> มาเลี้ยงงัว เดินลายดิ้นลายค่ะพ่อนิวเยียนะดิ้นลายอีหลีท่านผู้ชมเอ้ยลายอีหลี ลอยไล่บุยูลอยไล่นี่ พลึก ดิ้นยังคือลายกระดอกกระเดียแท้คนนี่มีมูลมีมังอะตวงเด้อเอ้ยอะตวงเด้อเอ้ย เอออะตวงเด้อเอ้ย วัน ตัวเลยเนาะวันพุธตัวเลยเนาะ ยามแยงค่ะยามแยง ใส่ด่างค่ะใส่ด่างปลา ฮะ
ไปแซ่ขมอตื้อ
โอ้ย ปะพิละหะพิมหาค่ะ
เออไม่นะตู้ตู้นิดนะ
ใหญ่อีหลีเนาะด่างกันเฮ้ยเนาะ ใหญ่ขนาดค่ะ ใหญ่อีหลี เดี๋ยวกำลังเอาปลาอยู่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้คุณสบู่ลำตอนรัดเกระไง บอกว่า
เบิ่งค่ะ ต่อด่างค่ะต่อ ด่าง เขาตกสมัครแบบบ้านเอ็ด โอ้ ยาวขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้เราแซงเต้นหนึ่งไหน
แซ่ไงยัง
ไม่ด้านห้อยไปเยอะเด้ ปลามดอยู่โคกในมาโฮมอยู่นี่มดเลยค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ ปลา สวัสดีค่ะ มาอีกฮอตเดอะก็มานั่งแต่ยาจุกติก มายามมานั่นค่ะยาม ด่างค่ะด่าง <laughs> อันจื้อแบะเนาะ เออ อ๋อตัวชีละ <laughs> เมียงละเจม
เราจะบุกเระ
เมียงละ <laughs> เมียงละถอยนิ้วก็กรุยนิ้วเลยถอยนิ้วได้
อีนาดำตัวที่กูเทียมที่
เออเบสเออเทศอันเลยห่วงก้อนนึงเช่นแกฮะ กวยไทย <laughs> กรุยนิ้ว กรุยนิ้วนะบลนจีนะเสตะสีนะเออ ไรนิ้วก็กรุยนิ้วเอ้ยบางนี่งัวน้อยเพิ่งออกเอาเลยจากมือเด้เนาะจิม แล้วจิมไอ้ทักทายแบะได้ เออ ท่านผู้ชมบางนี่ งัวน้อยละคือแกะคือแพะนี่อ๋อตะลุเจมเจมไม่ไปหาแซ่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อไปเลยจิ้ม เจอเลยจิ้ม เอออ๋อ <laughs> คือมานี่ค่ะเบิ่งนี่อ๋อ ไปเลยจิ้ม ฮะ เออบอกกันนะเอาตัวอันฮะ อ๋อ เบิ่งในเล่นซาจะหาเจ้าของเลยท่านผู้ชมเบิ่งนี่ แบบล่างกันแม่กันหน่อย เออล่างกันแม่จี ลืมมึกสมา อ๋ออ๋อ เออเล่นหาเจ้าของอ๋อแบบตัวเห็นนึงนะกันนะเอ้ย รูปเปล่านึงนะ ปอเซยบอกอะไรก็ดี เออ ปันน่ะรูปเปล่านึง อ๋อ ในเนาะที่จอนจะที่ไปเด้ จอนจะส่วนไปที่เด้ อีกก็เกิดตัวจอนจะส่วนไปอะไรแต่มาตัวที่
หนัง
เทียนจอนดงไปละ
ใน
ไหน
หน้าดำเลย
โอ้ก็ปูดเถอะวะตัวใหญ่แท้
พูดได้เราก็มุ่งระเบิดเลย
อ๋อมีแต่พันบามันแดงค่ะโตบักใหญ่ค่ะท่านผู้ชม โอ้มีแต่โตงามเด้องัวเพิ่นเด้อเบิ่งนี่ นี่ค่ะย่างย่างย่าง ไปยาม ยามแยงค่ะยามแยงโอ้กล้องสั่นค่ะ